เครื่องบินขับไล่ล่องหน J35 หรือที่รู้จักในชื่อ J35 เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ของจีน ที่เริ่มเป็นที่รู้จักตั้งแต่ปี 2020 โดยออกแบบมาสำหรับทั้งกองทัพอากาศและกองทัพเรือจีน ตั้งใจให้เครื่องบินขับไล่ล่องหนจีนรุ่นนี้ เป็นคู่แข่งสำคัญของ F-35 จากสหรัฐ โดยเฉพาะในตลาดโลกที่มีข้อจำกัดด้านการส่งออก J35 แบ่งเป็น 2 รุ่น คือ J35A สำหรับภารกิจบนบก และ J35 สำหรับเรือบรรทุกเครื่องบิน รุ่น J35A ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน AirshowChina2024 พร้อมแสดงเทคโนโลยีที่โดดเด่น ทั้งความคล่องตัว ความสามารถในการล่องหน และการทำงานร่วมกับอาวุธทันสมัย ด้วยดีไซน์ที่คล้าย F-35 จีนใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เช่นรูปทรงแอโรไดนามิก ช่องอากาศเข้าแบบ Diverless Supersonic Inlet และการเก็บอาวุธไว้ภายในลำตัว J35 ใช้เครื่องยนต์คู่ WS-21 ซึ่งพัฒนาในจีนโดยอิงจากคิมอฟ RD-93 ของรัสเซีย แตกต่างจาก F-35 ที่ใช้เครื่องยนต์เดี่ยว ในด้านการส่งออก J35 เริ่มได้รับความสนใจอย่างมาก โดยปากีสถานได้วางแผนสั่งซื้อเครื่องบินขับไล่ล่องหนจีน J35 จำนวน 40 ลำ พร้อมส่งนักบินไปฝึกในจีน ส่วนอียิปต์ก็กำลังเจรจาเพื่อจัดซื้อ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของ J35 ในฐานะเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่สามารถแข่งขันในตลาดโลก จีนยังนำเสนอ J35 ว่าเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับประเทศที่ไม่สามารถเข้าถึง F-35 ได้ง่าย ทำให้ J35 เครื่องบินขับไล่ล่องหนจีนรุ่นล่าสุด กลายเป็นความหวังใหม่ที่สามารถท้าทายการผูกขาดตลาดเครื่องบินล่องหนของสหรัฐได้อย่างจริงจัง